สิบเอ็ด แอปทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมสามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาถอนเงินให้ดูนะครับทั้งหมด สามพันสี่ร้อย บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูวิธีการถอนเงินกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมมีทั้งหมด สิบเอ็ด แอปหาเงินฟรีนะครับผมวันนี้ก็จะทำการถอนเงินให้ดูในแต่ละแอปเลยนะครับว่ามันสามารถทำเงินได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยเนาะในส่วนของรายละเอียดนะครับวิธีการสมัครของแต่ละแอปเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับก็จะอยู่ในส่วนของคลิปวิดีโอการสมัครนั่นเองของแต่ละแอปเนาะก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะในส่วนของการถอนเงินวันนี้นะครับผมหนึ่งวันนะครับไม่สามารถทำเงินได้ภายในหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับภายในหนึ่งวันเนาะไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับก็เลยรวบรวมมาถอนในวันเดียวให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินในส่วนของแอปที่หนึ่งกันเลยนะครับเอาโอเคนะครับผมในส่วนของแอปแรกที่จะมาทำการถอนเงินนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้โดยตรงนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือเลยนะครับยังไงก็ลองไปดาวน์โหลดใช้งานดูนะครับวิธีการสมัครหรือว่าวิธีการใช้งานเนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับในคลิปนี้ผมจะสาธิตการถอนเงินทั้งหมดทุกแอปนะครับทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องทางนะครับผมโอเคนะครับให้เรากดไปที่เมนูฉันด้านล่างขวามือนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากดคำว่าไถ่ถอนนะครับผมอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินแอปนี้นะครับถอนได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับหนึ่งเป็น True Money Wallet สองเป็น PayPal สามเป็นค่าโทรศัพท์มือถือนะครับขั้นต่ำในการถอนของ True Money Wallet เนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่สามล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะในคลิปนี้เนี่ยผมมีคะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เอ็ม นะครับหรือว่าประมาณสองร้อยสิบหกบาทนะครับซึ่งผมสามารถถอนได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะทำการถอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับการกรอกนะครับในส่วนของข้อมูลในการถอนเงินนะครับให้เรานะครับใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ที่เราจะทำการถอนเงินเข้าไปเนาะใส่ภาษาไทยก็ได้นะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปนะครับผมสลับเบอร์ True Money Wallet เนาะใส่ทั้งหมดสิบตัวนะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถอนไปในวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดนะครับสองพันยี่สิบสองเนาะเวลาก็ประมาณหนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีนะครับระยะการตรวจสอบนะครับยอดเงินที่เราทำการถอนของแอปนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างห้าวันทำการนะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่สิบสี่นะครับผมก็รอเงินเข้าถ้าหากว่าผมได้รับเงินแล้วเนี่ยจะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับผมไปดูในส่วนของแอปที่สองกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่สองนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถไปดูกันได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตการถอนเงินเพียงเท่านั้นนะครับเรามาดูในส่วนของตัวการถอนเงินกันเลยนะครับผมให้เรานะครับผมกดไปที่ด้านล่างขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการนะครับผมกดไปที่คำว่าไถ่ถอนนะครับอ่าโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินของแอป Novelah นะครับถอนได้เพียงแค่สองช่องทางเท่านั้นนะครับหนึ่งเป็น True Money Wallet นะครับสองเป็น PayPal เนาะในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมเราจะต้องมีคะแนนอยู่ที่สองล้านห้าแสนคะแนนในการถอนเงินถอนเงินสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่สองร้อยแปดสิบหกบาทนะครับซึ่งผมสามารถทำการถอนที่สองร้อยบาทได้นะครับผมก็จะถอนไปที่สองร้อยบาทเนาะในส่วนของแอปนี้นะครับผมเป็นแอปทำเงินฟรีอีกหนึ่งแอปที่สามารถทำเงิน True Money Wallet ได้โดยตรงเนาะตามที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็จะให้เรากรอกข้อมูลตามจริงนะครับผมตามที่ผมได้สอนไปในส่วนของแอปเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับกรอกลงไปเป็นบัญชีที่เราจะใช้ในการโอนเงินเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกบัญชี True Money Wallet ของเราลงไปนะครับผมกรอกให้ถูกต้องเนาะอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมในวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดนะครับก็คือวันนี้นะครับผมวันที่ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เวลานะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับถอนไปที่จำนวนสองร้อยนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับการตรวจสอบยอดเงินของแอปนี้ก็เหมือนกับแอปที่หนึ่งนะห้าวันทำการนะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้าผมได้รับเงินเข้ามาแล้วในส่วนของแอป Novelah นะครับแล้วก็จะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับว่าต้องใช้เวลากี่วันแล้วก็เงินถึงจะเข้านะครับแล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปที่สามกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมแอปนี้ก็เป็นแอปที่สามนะครับผมมีชื่อว่า Funtrip นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอนการถอนเงินให้ดูแล้วกันเนาะเป็นแนวทางในการทำเงินฟรีนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะครับทางแอปเนี่ยมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับผมการถอนเงินตอนนี้นะครับให้เรามากดที่เมนูคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมเป็นเมนูที่สี่เนาะคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับการถอนเงินเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับมีหลายช่องทางนะครับหนึ่งเป็น True Money Wallet นะครับสองเป็นในส่วนของอ่า Free Fire นะครับเป็นการเติมเพชร Free Fire นั่นเองนะครับสามนะครับผมก็เป็นเกมนะครับผมอันนี้เป็นเกมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเกมอะไรนะสี่นะครับผมเป็น PayPal นะครับห้าแล้วก็เป็นในส่วนของการเติมเงินมือถือนะครับวันนี้ผมก็จะถอนเป็น True Money Wallet นะขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมคุณจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่สิบห้าล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะผมก็จะกดเข้าไปที่หนึ่งร้อยเลยนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับก็ให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับผมใส่ลงไปให้ถูกต้องนะครับเป็นภาษาไทยก็ได้แล้วก็กรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปทั้งสองช่องเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยละจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะแอปนี้ก็ใช้เวลาการตรวจสอบเนี่ยห้าวันทำการนะครับเวลาที่ผมถอนนะครับก็หนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีนะครับในวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดเหมือนกันนะครับก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้า ได้รับเงินแล้วจะมาลงคลิปอัปเดตให้ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดาวน์โหลดใช้งานดูก่อนได้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปต่อไปกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่สี่นะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า Go Daily นะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็ลงรีวิวค่อนข้างบ่อยเนาะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการถอนเงินอีกครั้งแล้วกันนะครับเป็นแนวทางในการทำเงินฟรีนะครับวิธีการสมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับในแต่ละแอปเลยลองเข้าไปดูก่อนว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแอปนี้เล่นได้เพียงแค่มือถือ Android นะครับการถอนเงินนะครับก็ให้เรามากดตรงนะครับด้านล่างนะครับเมนูที่สี่เนาะกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดไปที่คะแนนของเราด้านบนตรงนี้นะครับผมมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเนาะอ่าโอเคนะครับในการถอนเงินครั้งนี้นะครับผมจะทำการถอนที่ห้าร้อยบาทเลยนะครับในการถอนเงินขั้นต่ำตอนนี้เนี่ยที่ผมขึ้นอยู่เนี่ยคือสิบบาทขั้นต่ำนะครับหนึ่งล้านคะแนนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสมัครครั้งแรกเนี่ยอาจจะถอนที่หนึ่งร้อยบาทไอ้หนึ่งบาทนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้คะแนนในการถอนเนาะก็ลองสมัครหรือว่าดาวน์โหลดใช้งานดูก่อนได้นะครับวิธีการอยู่ด้านล่างเลยนะครับการถอนเงินห้าร้อยบาทเนี่ยใช้อยู่ที่ห้าสิบล้านคะแนนในการถอนนะครับผมก็จะเลือกไปที่ห้าร้อยบาทนะครับในส่วนของการถอนเงินมี True Money Wallet นะครับแล้วก็เป็นการเติมเงินมือถือนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกระเป๋า Binance นะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับอ่ะเดี๋ยวกดยืนยันการแลกตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราเคยถอนแล้วนะมันจะมีเบอร์ wallet ขึ้นตรงนี้นะครับแต่ถ้าของใครยังไม่เคยถอนเนี่ยให้เราใส่เบอร์ wallet ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับไม่ต้องใส่ชื่อนะใส่แค่เบอร์ wallet นะครับโอเคนะครับการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับภายใน สามถึงเจ็ด วันทำการนะครับก็ให้เรารอการตรวจสอบเนาะจากแอปนี้นะครับถอนเงินไม่ถึงสิบนาทีนะเงินก็จะเข้าเลยเหมือนกันนะครับกดยืนยันไปนะครับผมอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของแอป Go Daily นะครับถอนไปเมื่อวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดนะครับเวลาก็ สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีเนาะจำนวนเงินนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับแอปนี้ก็ทำฟรีนะครับถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับรอเงินเข้านะต่อไปนะครับผมเป็นแอปที่ห้านะครับไปดูวิธีการทำเงินแล้วก็วิธีการถอนเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ห้านะครับที่จะมาทำการถอนเงินให้ดูเนาะแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Tab Coin นะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานเนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสามารถไปดูกันได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับสามารถไปดูกันได้เลยวันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนเงินนะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยให้เรากดไปที่เมนูฉันด้านล่างขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีคะแนนนะครับผมแล้วก็คำว่าถอนนะครับผมให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับผมจากที่ผมเล่นครั้งแรกเนาะมันจะให้เราถอนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับสมัครครั้งแรกเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะถอนได้เพียงแค่สองช่องทางนะครับมี True Money Wallet นะครับแล้วก็เป็น Mobile Top Up นะครับเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนั่นเองตอนนี้เนี่ยผมเริ่มต้นที่เจ็ดสิบห้าบาทในการถอนนะครับจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนนะครับวันนี้ผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่เจ็ดร้ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับพอเราเลือกมาแล้วนะครับผมก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปตรงนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผม หนึ่งถึงสาม วันทำการเนาะไม่เกิน สาม วันนะครับเงินเข้าแน่นอนจากที่ผมเคยถอนในส่วนของแอป Tab Coin เนี่ยก็ไม่เกินอ่าสิบ นาทีนะครับเงินเข้า True Money Wallet เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของแอป Tab Coin นะครับผมจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อยู่ระหว่างการดำเนินการหรือว่าตรวจสอบอยู่นะครับถอนไปเมื่อเวลานะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับในวันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด เนาะรอระหว่างการตรวจสอบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปต่อไปกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ หก นะครับวันนี้ก็มีชื่อว่า GoNovel นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอป GoNovel นะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับวิธีการถอนเงินเนี่ยให้เรากดมาที่ของฉันนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่คะแนนของเราตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับการถอนเงินเนี่ยมีทั้งหมด สาม ช่องทางให้เลือกนะครับเป็น True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์นะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับของผมเนี่ยมันเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับผมจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนแล้วก็ตั๋วคูปอง หนึ่งร้อย คูปองนะครับถึงจะทำการถอนได้เนาะตรงนี้เนี่ยผมมียอดเงินนะครับยังไม่ครบนะยังไม่ครบนะครับผมในส่วนของ สองร้อย บาทนะครับผมอ่ะสองร้อย บาทผมยังไม่ครบนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าครบแล้วนะครับผมคิดว่าครบแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการถอนเป็น สิบ บาทให้ดูแล้วกันเนาะอ่าถอนเป็น สิบ บาทเพื่อเป็นแนวทางในการถอนเงินก่อนนะครับ PayPal นะครับผมคุณจะต้องอ่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ แปด ดอลลาร์นะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์เลยนะครับผมเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับเริ่มต้นที่ สามร้อยนะครับผมสูงสุดที่ ห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะถอนเป็น สิบ บาทนะครับในส่วนของแอป GoNovel นะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันครบ สองร้อย แล้วนะยังไม่ครบนะครับอ่ากดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดถอนตอนนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปเนาะเราก็ใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะครับทั้งหมด สิบ ตัวแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับโอเคนะครับผมการถอนเงินนะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผม หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการนะครับก็รอเงินเข้าเนาะน่าจะไม่เกิน เจ็ด วันนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับผมตรงนี้ก็เราสามารถทำแล้วก็สามารถถอนได้เลยเนาะอันนี้เป็นประวัติที่ผมเคยถอนจากแอปนี้มานะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า สตางค์นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ สองร้อย หนึ่ง บาท สี่ร้อย สองร้อย แล้วก็ สิบ บาท สอง รายการเนาะที่ผมทำการถอนไปนะครับก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้ก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปต่อไปเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมแอปนี้ก็เป็นแอปอันดับที่เจ็ดนะครับผมก็เป็นแอปที่มีชื่อว่า CashTube นะครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแล้วก็รวมไปถึง วิธีการใช้งานนะครับลองเข้าไปดูในส่วนของคลิปแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่เป็นเจ้าของนะครับผมกดเข้ามานะครับแล้วก็กดไปที่คะแนนของเราด้านบนตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะการถอนเงินนะครับผมก็จะมี True Money Wallet นะครับ PayPal นะครับแล้วก็เป็นการเติมเงินมือถือนะครับขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับตอนนี้เนี่ยของผมอยู่ที่ สิบ บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนบวกคูปองนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองถึงจะทำการถอนได้เนาะถ้าเราอยากจะถอนโดยที่ไม่ต้องใช้คูปองเนี่ยเราจะต้องถอนที่ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย เก้าร้อย หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่ สองร้อยสาม บาทนะครับผมก็จะทำการถอนไปที่ สองร้อย นะครับผมแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมผมเกิดปัญหานิดนึงนะครับผมจากที่ผมดูยอดเงินตรงนี้เนาะมันแจ้งว่า สองร้อยสาม บาทใช่ไหมครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็น สองร้อย บาทนะครับผมแต่คะแนนนะครับสังเกตที่คะแนนนะครับผมคะแนนเนี่ยผมมีแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น คะแนนนะครับแล้วก็ในส่วนของการถอนเงิน สองร้อย บาทนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนไปที่ สิบ บาทแล้วกันนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับเขาก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปนะครับในช่องแรกเนาะช่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นชื่อของบัญชี Wallet ของเรานะครับผมใส่ให้ถูกต้องนะครับใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมโอเคนะครับการถอนเงินก็ถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเงินจะเข้าภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการเนาะกดโอเคได้เลยอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ถอนจากแอปนี้ไปนั่นเองเนาะขั้นต่ำที่ผมถอนครั้งแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า สตางค์นะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย สองร้อย สองร้อยสาม ครั้งเลยนะครับผมนี่คือรายการที่ผมถอนไปแล้วก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นจำนวนเงินที่ถอนล่าสุดเนาะสิบ บาทนะครับผมแอปนี้ก็ยังจ่ายจริงอยู่นะอันนี้เป็นครั้งล่าสุดที่ผมได้รับมาจำนวน สองร้อย บาทเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับเดือน เจ็ด ก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมที่ทำการถอนเงินไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปต่อไปกันเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปอันดับที่แปดนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า Popstar Winner นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเนี่ยอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป Popstar Winner นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับคำว่าถอนเงินนะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำเริ่มต้นนะครับผมก็คือ สิบ บาทนะครับผมตอนที่ผมถอนเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนและก็จำนวนเพชรนะครับอยู่ที่ สามร้อย เพชรถึงจะทำการถอนได้เนาะตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทจุดสี่เจ็ด สตางค์นะครับคะแนนก็สองล้านสามแสนคะแนนนะครับผมสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมหนึ่งร้อย บาทเนาะก็กดไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับมันมีคำว่าถอนเงินสดนะครับพอเราเลือกรายการแล้วเนี่ยเราก็กดถอนได้เลยนะต่อไปนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์ True Money Wallet นะครับเราก็ใส่ลงไปทั้งหมด สิบ ตัวเลยนะครับไม่ต้องใส่ชื่อบัญชีนะครับใส่แค่เบอร์นะครับแล้วก็กดสมัครถอนเงินนะครับการถอนเงินนะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ หนึ่ง ถึงเจ็ด วันนะครับเงินจะเข้าไม่เกิน เจ็ด วันนะครับผมก็กดยืนยันได้เลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินของแอปนี้เลยนะครับผมครั้งล่าสุดที่ผมถอนนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะหกห้านะครับในเวลานะครับก็หนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีนะครับรอระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับผมถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาลงคลิปอัปเดตแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปหาเงินฟรีต่อไปกันเลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของแอปอันดับที่เก้านะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า Bling News นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี Truemoney Wallet ได้โดยตรงนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมการถอนเงินนะครับก็กดไปที่คำว่าของฉันนะครับผมด้านล่างขวามือเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าคะแนนนะครับแล้วก็คำว่าถอนนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับการถอนเงินนะครับมีช่องทางเดียวก็คือ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับผมเราจะต้องมีในส่วนของอ่าคะแนนนะครับเหรียญทองนะครับอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนนนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อย เพชรในการถอนเนาะตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง สตางค์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพชรนะครับผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็กดถอนทันทีนะครับผมโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปนะครับเขาก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปเนาะเราก็ใส่ลงไปนะครับทั้งหมด สิบ ตัวนะครับแล้วก็กดยืนยันคำถอนได้เลยนะครับผมการถอนเงินนะครับผมก็อยู่ระหว่างนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการนะครับเงินถึงจะเข้า True Money Wallet ของเราเนาะซึ่งมันเข้าไม่เกิน เจ็ด วันอยู่แล้วนะครับผมก็ให้เรากดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับผมที่ผมได้ทำการถอนเงินจากแอปนี้ไปเนาะขั้นต่ำนะครับที่ผมถอนไปครั้งแรกเลยนะอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับผมแล้วก็มาถอนที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมเราก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับรอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปต่อไปกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปอันดับที่ สิบนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าการลงทุนนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับไปดูกันได้เนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร วิธีการใช้งานแบบไหนนะครับดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดมาที่ด้านล่างนะครับผมคำว่าของฉันนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่คะแนนของเรานะครับผมอ่ากดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำช่องทางการถอนเงินให้เราเนาะมี True Money Wallet และก็ PayPal นะครับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับผมอยู่ที่ สิบ บาทนะครับผมหนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับในส่วนของ PayPal นะครับผมขั้นต่ำการถอนเนี่ยอยู่ที่ สอง ดอลลาร์เนาะแล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับซึ่งการถอนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมโดยการใช้เพชรด้วยนะครับผมอันนี้คือเพชรที่ผมมีอยู่เนาะผมจะทำการถอนเงินที่ สองร้อย บาทแล้วกันนะครับผมไม่สามารถเก็บได้ถึงห้าร้อย บาทนะครับผมเพราะว่าขาดอีกแค่ เก้าแสน คะแนนนะครับก็เดี๋ยวถอนเงินออกก่อนเลยแล้วกันเนาะกดไปที่ สองร้อย นะครับผมแล้วก็กดยืนยันการถอนด้านล่างนะครับจากนั้นนะครับผมทางแอปนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับก็ กดส่งได้เลยนะครับกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเมื่อกี้ถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันขึ้นให้ส่งดาวเนาะกดส่งไปเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนสองร้อยบาทเนาะก็คือตรงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับถอนเงินไปนะครับไม่น่าจะเกินหนึ่งวันนะครับเงินน่าจะเข้า True Money Wallet นะครับจากที่ผมเคยถอนครั้งแรกไปนะครับอยู่ที่อ่าสามสิบบาทนะครับผมก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับรอเงินเข้านะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการต่อไปนะครับในส่วนของการทำเงิน True Money Wallet ขั้นตอนสุดท้ายนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับการหาเงิน True Money Wallet ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมอันดับที่สิบเอ็ดนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ Google Chrome นะครับผมใครที่ยังไม่มีในเครื่องเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับแอปนี้น่าจะมีกันทุกคนนะครับผมเป็นแอป Google นั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวนี้เนี่ยเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify นะครับไม่ใช่เป็นแอปเนาะแต่ผมยกตัวอย่างเป็น Google Chrome ขึ้นมาเพราะว่า Google Chrome เนี่ยในมือถือทุกเครื่องนะครับมันน่าจะมีนะครับผมหรือว่าใครไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เนาะทั้ง Android และก็ iOS นะครับวิธีการสมัครของ Bucksify นะครับผมแนบไปให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครการใช้งานต่างๆได้เลยนะครับในคลิปแรกการถอนเงินนะครับก็มาดูนะครับกดที่สามขีดนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยยังถอนไม่เป็นเลยนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรเนาะเพราะว่าหลายๆคลิปเนี่ยผมก็สอนวิธีการถอนเงินไปบ้างแล้วนะครับการถอนเงินนะครับกดมาที่เมนูที่สองนะครับผมคำว่าถอนนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกช่องทางการถอนได้จะเป็นสกุลเงินคริปโตหรือว่าบัตรของขวัญนะครับบัตรของขวัญเนี่ยจะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะกดเข้ามานะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเลือกไปที่รายการนะครับของ True Money Wallet นะครับก็คืออันแรกนะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็เลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับผมมันจะมีจำนวนรายการนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าก่อนที่เราจะถอนเนี่ยเราต้องดูคะแนนของเราก่อนว่าเรามีคะแนนอ่าครบขั้นต่ำแล้วหรือยังนะครับครบจำนวนแล้วหรือยังนะครับถ้าครบแล้วเราก็สามารถเลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยเนาะผมจะถอนไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทอ่าห้าสิบคะแนนเนาะในการถอนนะครับก็กดเข้าไปนะอ่าโอเคนะครับพอมันขึ้นติ๊กถูกหรือว่ากรอบสีเขียวแบบนี้แล้วนะครับด้านล่างนะครับตรงนี้มันจะมีให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปเนาะใส่ทั้งหมดสิบตัวเลยนะครับวิธีการใส่นะครับเขามีตัวอย่างให้เราดูตรงนี้นะครับผมอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นบวกหกหกนะครับผมบวกหกหกนะครับแล้วก็ตามด้วยเบอร์ True Money Wallet ของเราเลยนะครับจะเป็นศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปดเราก็ใส่ทั้งหมดสิบตัวเลยนะครับจากนั้นเนี่ยกดยืนยันการถอนเงินตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้มันก็จะขึ้นข้อความแจ้งเรานะครับสร้างการถอนเงินของคุณสำเร็จเรียบร้อยแล้วจะดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับต่อไปเราไปดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับกดไว้ที่สามขีดเนาะแล้วก็กดที่สองนะครับอันที่สองแล้วก็เลือกอันที่สามตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงิน True Money Wallet ที่ผมถอนมานะครับนี่คือสามรายการล่าสุดที่ผมถอนไปเนาะเลื่อนมาทางขวามือนะครับตรงนี้จะเป็นรายการจำนวนเงินบาทนะครับผมถอนไป หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ อันนี้คือครั้งล่าสุดนะครับอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ สามพัน ละนะครับ แต่ไม่ใช่วันเดียวกันนะ นานๆถอนครั้งหนึ่งนะครับ เราก็รอดำเนินการนะครับผม ถ้ามันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมีกุญแจขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นสีชมพูนะครับ ให้เรากดเข้าไปเติมเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คือการถอนเงินของ Bucksify เนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทำเงินฟรีนะครับ ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีได้จริงๆแน่นอนนะครับสำหรับยอดเงินที่ถอนไปทุกแอปนะครับทุกช่องทางเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงคลิปอัปเดตให้นะครับถ้าผมได้รับเงินมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ